อีกไม่นานก็คงสิ้นสุดบทบาทของผู้เรียนแล้วแหละ ได้เวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะของผู้สอนสักที แต่ผมก็เริ่มชีวิตใหม่ ด้วยการมาสายเหมือนเดิม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนูใช่นักศึกษาฝึกสอนที่จะมาสอนหรือเปล่า
ใช่ครับ ตลอดช่วงฝึกสอนนี้ ผมจะต้องอยู่ในการดูแลของครูสิริ หรือป้าหลิ ดูจากภายนอกนี่ก็เนี๊ยบเอาเรื่อง
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยครับ
ก็ธรรมดานะเด็กมันก็มีไลฟ์บ้างนั่นแหละ ถ้ามีอะไรก็ถามได้ แต่เรื่องมาสายนี่สิปรับเอาเองนะ
ตอนเป็นนักเรียนก็เคยสงสัยนะว่า ครูมาสายเขาจะโดนทำโทษไหม แต่จากที่โดนเมื่อกี้ ก็เหมือนได้คำตอบแล้ว
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็จะมีครูคนใหม่มาให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ ขอเชิญพบกับคุณครูได้เลยนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีครับ ครูชื่อนายจิรวัฒน์ชุมขวัญนะครับอ่าเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับนักเรียนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกับเนื้อหาแรกกันเลยครับ ครับวันนี้ครูก็มาสอนเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการแนะนำตัวเองในภาษาอังกฤษอ่านอ่าเขียนว่ายังไง ก็คือ let me introduce myself นะครับ Let me introduce Let me introduce myself แปลว่าการแนะนำตัวเองนะครับ สี่คนด้านหลังฟังครูหน่อยนะครับ สองคนด้านหลังด้วยทนอีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูก็ปล่อยแล้ว ต่อไป เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างขอ ประโยคนะครับ โครงสร้างของประโยคจะประกอบไปด้วย S บวก V บวก O นะครับ S ก็คือ subject V ก็คือ verb นะครับ ส่วน O
ครูฝึกสอนต้องเจออะไรแบบนี้เหมือนกันไหมนะ แล้วคนอื่นเขาจัดการกันยังไงบ้างอะ
เอ๊ะสั่งพิมพ์ไปนานแล้วทำไมมันยังไม่ได้สักทีเนี่ย
ให้ผมดูให้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เครื่องปริ้นมันอาจจะดีเลย์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้นะครับ
อืม ค่ะ
โอเคครับ
เจนะจ๊ะ
ครับ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง ตั้งแต่มาสอนที่ได้เห็นป้าหลียิ้ม อุตส่าห์คีปลุคมาตั้งนาน มาแอบหลุดยิ้มให้เราเอาวันนี้
ฮัลโหลครับแม่ ครับ ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังไหวอยู่ครับ ครับผม ครับคิดถึงนะครับ ครับครับสวัสดีครับ
อืมไหวไม่ไหวก็ต้องสู้เลยนะ ลูกครูก็รุ่นนี้แหละ ครูก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าเขาจะทำงานได้หรือเปล่า แต่ยังไงหนูก็ต้องสู้นะคะ ไม่ไหวมากก็ร้องออกมาบ้าง แล้วอย่าลืมไปสอนล่ะเดี๋ยว
แอบคิดเหมือนกันนะ ว่าวันหนึ่งต้องร้องไห้เพราะป้าหลีแน่นอน แต่กลายเป็นว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกดีคือป้าหลี จากคนที่เคยดุเราในวันนั้น ก็กลายเป็นคนที่ช่วยเหลือเราในวันนี้ กลายเป็นครูพี่เลี้ยงที่ดีต่อครูฝึกสอนอย่างผม กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ยากจะลืม
เอ๊ะมันกดยังไงนะ สวัสดีค่ะนักเรียนนี่ก็ถึงคาบเรียนแล้วนะคะ
นับตั้งแต่นั้นมา ผมก็ลืมป้าหลีคนเดิมไปหมดเลย ครูพี่เลี้ยงที่เอาแต่คีปลุกตลอดเวลา เหลือเพียงภาพครูพี่เลี้ยงที่คอยช่วยเหลือผมทุกอย่าง ครูพี่เลี้ยงที่ทำให้ประสบการณ์ฝึกสอนของผมมีแต่เรื่องราวดีๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องที่มาฝึกสอนใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไร